ไม่ต้องบอกเลยเดี๋ยวผมไปตัดต่อเอง
อะไรเอ่ย อะไร
อ่า
อะไรอีกอะคะ
จริงๆแล้วในสวนอะไรเป็นไงนะครับ
จริงในสวนจะมีที่ที่อยากให้ได้ดูกันก็คือตรงแรดอินเดียค่ะ
อืม
ก็คือมีหนึ่งเดียวในเมืองไทยหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะก็คือปัจจุบันนี้คือถ้าเกิดเทียบในทั่วโลกคือหาดูได้ยากแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีที่นี่ก็ชื่อเจ้ากาลิอะค่ะเป็นเพศเมียค่ะตอนนี้ไม่มีคู่เรียกว่าโสด
อืม
<laughs> เป็นแม่ไม้นะคะแล้วก็จะอยู่ตรงข้ามกับเกาะชะนีอะค่ะ
นะฮะ อืม
ซึ่งจะอยู่ด้านในของสวนสัตว์เชียงใหม่เองค่ะ แล้วก็ด้านในก็คือกิจกรรมของสวนสัตว์เชียงใหม่จะมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆเดือน จะมีการปรับเปลี่ยนทัศนียภาพทุกๆเดือนเหมือนกันเพื่อให้เข้ากับเขาเรียกว่า อากาศของแต่ละช่วงอะค่ะเหมือนอย่างเช่นหน้าหนาวที่กำลังจะมาถึงอะค่ะก็มีการปรับแล้วก็มีการใส่ดอกไม้เป็นเอื้องหลวงเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้มันสวยสวยมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนี้มีการจะมีการติดตั้งระบบ Wi-Fi ในสวนสัตว์เชียงใหม่ซึ่งถือได้ว่าในณเวลานี้ในสังคมตอนนี้ก็คือ Wi-Fi เป็นสิ่งจำเป็นมากสำหรับหลายๆคนนะคะ ตอนนี้กำลังมีการติดตั้งก็คือกำลังตรวจสอบพื้นที่อยู่อะค่ะคิดได้ว่าเร็วๆนี้อาจจะได้ใช้ Wi-Fi ในสวนสัตว์เชียงใหม่กันเกือบทุกจุดเลยอะค่ะ
ครับค่าบัตรชมเท่าไหร่ครับ
ค่าบัตรชมตอนนี้ของผู้ใหญ่
ถ้าเป็นชาวไทยคนไทยคนไทย
ค่ะคนไทย70บาทค่ะแล้วก็
ครับต่างชาติ
ต่างชาติ100บาทค่ะ
ครับถ้าเด็กเด็ก
เด็ก20บาทค่ะ
ถ้าเป็นกลุ่มนักศึกษานักเรียน
กลุ่มนักศึกษานักเรียนนี่30บาทค่ะแต่ถ้าเกิด
ต้องทำเป็นหนังสือมาก่อนไหม
ถ้าเป็นนักศึกษาไม่จำเป็นค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นนักเรียนนะคะ
ครับ
ที่จะมาเที่ยวฟรีคือสวนสัตว์จะมีโครงการนำนักเรียนนำเที่ยวฟรีอะค่ะแต่ก็คือทางโรงเรียนต้องติดต่อมาก่อนนะคะเพื่อจองวันเวลาค่ะเพราะว่าในแต่ละวันคือเรารับวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า1,000คนนะคะซึ่งต้องขึ้นอยู่กับปีนั้นๆว่ามีการตั้งเป้าไว้ที่เท่าไหร่อะค่ะเหมือนอย่างเช่นปีที่ผ่านมาอาจจะเป็น60,000คนหรือ70,000คนก็แล้วแต่ไปว่าเรามีงบมากน้อยแค่ไหนค่ะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงกี่โมงครับ
สวนสัตว์เปิด8โมงเช้าปิด5โมงเย็นค่ะแล้วก็สวนใช่
จันทร์ถึงศุกร์
เรียกว่าไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะเปิดทุกวันส่วนของแพนด้าเปิด9โมงเช้าปิด5โมงเย็นค่ะ
อ๋อครับ ครับครับ ขอบคุณครับมีอะไรจะเชิญชวนไหม
ค่ะ ก็อยากให้มาเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่กันเยอะๆนะคะเพราะว่าเรียกได้ว่าที่นี่มีสัตว์ที่เรียกได้ว่าที่อื่นไม่มีมีที่นี่ก็อย่างเช่นแพนด้าโคอาล่าแรดอินเดียอย่างเงี้ยค่ะเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่แล้วคิดว่าเป็นพระเอกนางเอกของที่นี่ถ้าเกิดมาเชียงใหม่ก็อยากให้แวะมาเพราะว่ามันเป็นทางขึ้นผ่านพระธาตุดอยสุเทพนะคะเรียกได้ว่าเป็นสวนสัตว์น่าจะเป็นสวนสัตว์เดียวที่อยู่ใกล้ตัวเมืองมากที่สุดอะค่ะ
อืม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ